ข้าวหลาม
เอา อันนี้เรียกอะไรคะ
ต้องไม่พอ
อ๋อต้มใบ อะไร อันนี้หนึ่ง แล้วก็เอาอันนี้ สอง เท่าไหร่คะ
10 20 30ค่ะ
30
อันนี้ด้วย
35
35 บาทไปก็ได้เราอยู่หลายวัน
เอานี้ไหม
ไหนเอาไปต้ม เหลืองเหลืองหรือเปล่า
เนี่ยประมาณนี้ นี่เท่าไหร่คะ
25จ้ะ
เอาอันนี้ค่ะ สองลูกเท่าไหร่
25 บาท
สองลูกเหรอ เอา สี่ลูก
ไปไหนจะก็ไม่รู้
อันนี้อะไรคะลุง
อ่าน20ครับ
อะ
3 ถุง 50ครับ
มันคือ
มันคืออะไรคะหนูไม่รู้จัก
นั่นน่ะปลาแหนมปลาแหนม
ปลาแหนม
อ๋อปลาแหนมแต่มันสุกแล้วใช่ไหม
กินได้เลยห่อใบไม้
ฮะ
หลัง
โอ้ใบทองหลาง เดี๋ยวหนูเอานี้ ชุดหนึ่ง
ถุงหนึ่งอันนี้
ใช่ปลาแหนมห่อใบทองหลาง
พอไหมใบข้างหลังพออยู่
พอแล้วก็เอาอันนี้ สองกระบอก
อีก
สอง
สองได้
กระป๋อง ค่ะ
ข้าวหมากค่ะขอข้าวหมากจ้า
ขอ5 บาทแล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้ชาใบหม่อนจ้ะ
อ๋อ
ชาใบหมอก
เอา
เท่าไหร่ดีคะ
ปลาหมึก
ไม่
เรามาตามหาปูทุกคนอยู่ตลาดนัด สะพลีนะคะอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ อันนี้ไม่มีนะจ๊ะ
หอยอีกแล้ว
อู้เอาหอยนี่ไหม ที่นี่เป็นตลาดนัดนะคะทุกคนติดทะเล สุดยอดเลยค่ะทุกคน มีเสื้อผ้า อาหารของกินกระเป๋าเครื่องหนัง
สะพานปลา
แล้วก็ตรงนู้นเป็นสะพานปลานะคะทุกคน
โอ้ยมาเดิน
แต่ตอนนี้เราอยากกินปูค้ากำลังตั้งร้านค่ะทุกคน อ๋อไม่มีปูวันนี้ ค่ะมี วันนี้ไม่มีปูนะคะทุกคนที่ ตลาดนัด บางสะพีนะคะ ขายยังไงคะ อ๋อ ไปค่ะ